เดี๋ยวมาอัปเดต ทางลงเขาไผ่กันครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาลง แล้วก็ออกไป331นะครับ จะได้ง่ายครับ ปกติจะลงทางน้ำตก วันนี้จะพาลงแบบทางง่ายๆครับ ไป ลงเส้นทางง่ายๆนะครับ ออก331เลยนะครับ ปกติผมจะลงทางน้ำตก หรือไม่งั้นก็จะลงทางป่ายางนะครับ นี่เลือกเส้นทางง่ายๆไปเลย เส้นทางที่ ทุกคนมาได้ครับ อนุบาลมาได้ ทุกคนก็มาได้ครับ พยายามมอง ไกลๆครับ อย่าให้ไปเหยียบก้อนหิน ถ้าเกิดเราเจอเราก็ รีบเปลี่ยนเลนก่อน ถ้าเกิดเราไปเหยียบก้อนหินเดี๋ยวหัวทิ่มตีลังกาได้นะครับ แบบนี้ ซ้ายได้ขวาได้ครับ แต่ต้องเลือกให้เร็วครับ ถ้าเลือกไม่เร็ว มันก็จะ โอ้โห นู่นครับ ไฮไลท์ของเขาเลยก็คือจุดนี้ครับ เนินเกือกม้านะครับ พอดีมีรถขวางอยู่อาจจะไม่ได้ขึ้นครับไป เดี๋ยวเรากลับทางนี้เลยครับวิ่งตรงเลย โอ้ โอ้โห เกือบไม่รอด ก้อนหินก้อนอย่างใหญ่ครับเมื่อกี้ นี่เลยครับ รถวิบากมันก็ดีอย่างนี้ครับเวลาเอา มาทำเป็นแนวทัวริ่งนะครับมันไปได้ทุกที่ครับ เวลาเราไปคนเดียวเราอยากไปตรงไหนมันก็ไปได้นะครับ อย่างเจ้า KLX 230 น่ะ คือ ผมก็ไปมา หลากหลายที่หลากหลายเขาแล้วนะครับ มันสามารถไปได้นะครับ ถ้าเกิดเราขับรถคันใหญ่ๆเนี่ยเวลาเราไป คนเดียวนะไปเจอทางโหดๆเราจะไม่กล้าไปนะครับ นี่ครับอย่างทางแบบนี้ เราจะไปไม่ได้ ถ้ารถใหญ่นะครับเราก็กลัวมันล้มกลัวมัน ตกร่องอย่างเงี้ย เราจะไม่มีใครช่วยยกอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เป็น รถเล็กนะครับการเดินทางท่องเที่ยวคนเดียว ที่ฟรีรันไปแล้วไปตัดเข้าป่านะครับ ไปวิ่งเข้าปงเข้าป่า ขึ้นเขาลงห้วยลงลำธารเนี่ย ผมว่ามันไปได้หมดครับ อย่างน้อยๆเราก็ยกรถเองได้นะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะครับ ดินมันจะลอยๆครับตรงนี้ จะคล้ายๆกับคอเซโลนะครับ ประมาณนี้ ดินมันลอยครับ อีกนิดเดียวครับก็ถึงสาย331นะครับ เส้นทางท่องเที่ยว ไปได้หมดครับรถเล็กโอ้โห เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ จุดชมวิวเขาไผ่ครับผม ออกไปด้านหน้าก็จะเป็น331แล้วครับ เจอกันทริปหน้าครับ อยากให้อัปเดตเส้นทาง ขึ้นจุดชมวิวที่ไหน คอมเมนต์ได้นะครับ